ขอส่งการบ้านนะครับ คือตอนนั้นนะครับผมนั่งสมาธิอยู่ ตอนนั้นอ่ะผมพิจารณาความตายอยู่ครับ แล้วพอเหมือนทำไปเรื่อยๆครับตาบอกว่าออกมาได้แล้ว มันแช่แล้ว ผมก็เลยออกมา แล้วมันถ้าต้าไม่เตือนผมคงจะไปกว่าแบบไกลกว่านี้เยอะครับ มัน แบบมันเหมือนนั่งสมาธิแล้วมันไม่รู้ตัวว่ามันแช่อยู่ครับ ผมตอนนั้นนะผมไม่ได้สังเกตภาวะของจิตเลย ผมไม่ได้เหมือนไปแบบว่า เหมือน คือตอนนั้นเหมือนมันนั่งโดยที่มันไม่รู้ตัวครับ แล้วมันก็เลยแช่ครับ
ขอถามหนึ่งคำถามได้ไหมครับ อวิชชาเกิดมาจากอะไรลูก
เอ่อเกิดมาจากความไม่รู้ตัวครับ
ความยึดติดยึดถืออะครับเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่า ความยึดเถอะครับ คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี
ไม่ครับ
การที่เรานั่งสมาธิเนี่ย เป็นเพราะว่าเราอะอยากจะพ้นทุกข์ หรือนั่งสมาธิให้ยึดถืออารมณ์
อืมเหมือนมันอยากจะพ้นทุกข์อะครับ
ถ้าอย่างนั้นน่ะเราก็ควรจะนั่งสมาธิ ไปในทางที่ไม่ยึดติดยึดถืออะไรถูกไหม เวลาที่เรานั่งสมาธิอะลูกแล้วจิตมันละเอียดอะบางทีเรารู้สึกว่ามันว่างไปหมดเลยใช่ไหมบางทีเราก็อาจจะเห็นแสงบางทีเราก็อาจจะไม่รู้สึกร่างกายเลยใช่ไหม มันก็เกิดขึ้นได้อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะวอกแวกอะครับ
ส่วนใหญ่มันจะวอกแวก
ครับ
คือจริงๆอธิบายว่าการวอกแวกอะจริงๆเป็นเรื่องธรรมดาลูกตราบเท่าที่เรามีเอ่อเครื่องล่อ รู้จักไหมครับไม่ว่าจะเป็นคำบริกรรมหรือลมหายใจหรือความรู้สึกตัวครับตราบเท่าที่เรามีสติ อยู่ที่ฐานน่ะอยู่ที่เครื่องล่อครับไม่ว่าจะเป็นคำบริกรรมพุทโธพุทโธหรือลมหายใจอ่ะ นั่นแหละคือความสงบแล้ว เราจะใช้คำบริกรรมก็ได้ครับใช้อะไรครับ
ผมใช้เป็นเหมือนแบบพิจารณาความตายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ใช้การพิจารณาความตายนั่นแหละเป็นเครื่องล่อแล้วก็มีสติอยู่กับการพิจารณาความตาย ให้ต่อเนื่องครับ แต่ไม่ใช่ว่าให้มีสติอยู่การพิจารณากายเพื่อที่จะเอาอะไร การพิจารณากายไปเรื่อยๆอะครับจะทำให้จิตใจสงบลงใช่ไหมเพราะว่าจิตมันไม่ส่งออกไปไหนไม่วอกแวกใช่ไหมครับวอกแวกก็กลับมาที่พิจารณากายวอกแวกก็กลับมาที่พิจารณากายใช่ไหมครับ ทันทีที่จิตใจที่สงบเนี่ยครับ ให้รู้จักสังเกตความคิดที่เข้ามา ให้ให้มีสติรู้ครับเหมือนเป็นผู้สังเกต ให้แค่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นความคิดที่เข้ามาหรือบางทีมีความนิ่ง เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเป็นอารมณ์อะไรก็ตามนะครับให้รู้จักรู้เท่าทัน แทนที่จะเป็นมันหรือแทนที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยครับแทนที่จะไปกดข่มแทนที่จะไปควบคุมมันให้รับรู้มันตามความเป็นจริง จากการสังเกตทุกอย่างตามความเป็นจริงโดยไม่ไปควบคุมมันนะครับเราจะรู้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นความนิ่งความไม่นิ่ง ความคิดอารมณ์หรือว่าจิตที่ดูเองก็ตามอะครับมันไม่ได้อยู่คงที่ตลอดใช่ไหมมันไม่อยู่เฉยๆตลอดทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดแต่ถ้าตราบเท่าที่เราอะเป็นผู้สังเกตมันเหมือนกับว่าเราอะเห็นภาพยนตร์นะครับ แต่ไม่เข้าไปเล่นภาพยนตร์ ถ้าเรารู้จักที่จะเข้าใจธรรมชาติทุกอย่างอะตามความเป็นจริงเราจะรู้ว่าทุกอย่างอะเป็นแค่ของเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวจิตก็แลบไปทางนู้นเดี๋ยวก็วอกแวกมาทางนี้เดี๋ยวก็นิ่งเดี๋ยวก็ไม่นิ่ง ความคิดอารมณ์ความรู้สึกความนิ่งเองความว่างเองความสงบเองเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปใช่ไหมครับมันไม่มีมาทุกอย่างธรรมชาติอะมันเป็นของมันอย่างนั้นล่ะลูกแต่ถ้าเราพยายามไปควบคุมมาไว้อะเราจะไม่เห็นธรรมชาติแบบตามความเป็นจริงถูกไหม
แบบคือว่าถ้าเหมือนจิตมันคิดอย่างเงี้ยก็ รู้ให้ว่ามันเป็นสังขารเกิดดับว่าเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยว อืมอ่าสมมติความโกรธมาเดี๋ยวมันก็หายไปยังไงก็หายไปเดี๋ยวมันก็กลับมาเดี๋ยวมันก็หายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับให้สังเกตไว้อย่างงี้
Well, I just uh, want to add that um, it's not only about anger, it's also about your realization that you want to get concentrated, to keep that stillness. But as far as I understood from the question when he initially asked, he can see it. So actually, I didn't, maybe I didn't understand correctly, but um, I thought that he already sees it. So actually, this is nothing else to be done. When you have this desire to get your mind concentrated back, you know, this is another thought. This wish, this impulse to put yourself back into this very still state, this is just another thought. This is monkey mind too. So you already see it. Just continue.
คุณนายเอเลนาบอกว่าเอ่ออีกนิดนึงครับคืออยากให้รู้ให้ก้าวอ่ะลองเวลานั่งสมาธิอ่ะให้รู้เท่าทัน ความเป็นตัวเราที่พยายามจะทำให้จิตมันนิ่ง ให้รู้เท่าทันตามความเป็นจริงไม่ว่าจะพยายามจะคอนโทรลจิตให้นิ่งหรือพยายามจะทำให้มีสมาธิหรือว่าตอนที่มันหลงไป คือให้รู้เท่าทันก็คือรู้ตัวผู้ตัวภาครู้มังคีมายจิตที่เข้าไปพยายามทำทุกอย่างเนี่ยแหละครับให้รู้เท่าทันว่ามันอ่ะเป็นแค่หนึ่งสังขาร ก็ปล่อยให้มันเกิดแล้วก็ดับไปเองไม่เข้าไปเป็นมัน
คือถ้าผมแบบเหมือนพุทโธให้จิตนิ่งก่อนนั่งสมาธิได้ไหมครับ
Well, as far as I understand, uh, you can use any object. Doesn't really matter. Just uh, if you find peace with that object, you can use it. But it's obvious whenever you are not that with that object, it means that the mind got distracted. This is the movement of the monkey mind. But actually, even staying with the object, it's also <laughs> monkey mind.
ใช้อะไรก็ได้ครับลูกจะใช้พุทโธก็ได้แต่ให้รู้เท่าทันเวลาที่จิตมันส่งออกไปนอกไปจากพุทโธนะครับ ถึงแม้ว่าจิตที่ส่งออกไปจากพุทโธหรือจิตที่อยู่กับพุทโธทุกตัวเป็นมังกี้มายหมดเลย โอเคไหมรวมถึงจิตที่อยากจะทำให้จิตนิ่งด้วย ไอ้ความไอ้ความความคิดอันนี้อันนี้แม่อ้อมขอพูดเองนะความคิดที่ทำทุกอย่างอะลูกที่มันอยู่ภายใต้การพุทโธอะ คือเราอะต้องรู้ตัวว่าเราอะอยากจะทำให้จิตนิ่ง หรือว่ามันแค่อยู่กับพุทโธ ไอ้ความคิดความอยากที่อยากให้จิตนิ่งอะก็ปล่อยให้มันเกิดและผ่านไปไม่ต้องไปทำตามมัน โอเคไหมเพราะทุกตัวเป็นมังกี้หมด ไม่มีตัวไหนเป็นเราเลย
คือแบบว่าถ้าพุทโธอะไรเงี้ยมันจะ มีบางครั้งที่ว่ามันจะไปเพ่งพุทโธเกินไปอะไรเงี้ยครับมันจะเพ่งกับลมหายใจเยอะเกินไป
อืม
ผมต้องถอนออกเลยไหมครับถ้าอย่างนั้น
จริงๆอ่ะมันเหมือนเราอ่ะจะต้องรู้ว่าเราอ่ะกำลังทำอะไรอยู่ ครับสมถ้าสมมุติว่าเราอ่ะรู้ว่าตอนนี้เรากำลังนั่งสมาธิเพื่อให้จิตสงบเป็นสมถะเราก็ควรจะอยู่กับเครื่องล่อใช่ไหมครับเราก็ไม่อะไรเราต้องรู้ว่าอะไรที่ดีกับเรา ไม่ใช่ความเครียดไม่ใช่กิเลสตัณหาไม่ใช่ความอยากแน่นอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ปล่อยสิ่งนั้นไปแล้วก็กลับมาอยู่กับเครื่องล่อ แค่นั้นเองแต่ถ้าเราจะฝึกฝนให้อยู่ในปัจจุบันขณะ เพื่อที่จะมีสติปัญญารู้ความเป็นรู้ความจริงเราก็ต้องรู้ว่าอะไรที่จะใช้เป็นเครื่องมือที่จะให้อยู่กับปัจจุบันขณะ ขณะที่ลูกจะทำอะไรลูกต้องรู้ว่าลูกทำอะไรอยู่ แล้วอะไรที่ดีอะไรที่ไม่ดีแล้วก็ปล่อยให้มันเกิดเองดับเองไม่เข้าไปคว้ามันอย่างเงี้ยครับ
เหมือนรู้ตัวเฉยๆใช่ไหมครับคือไม่ต้องไปแบบว่าดูว่ามันกำลังคิดอะไรอยู่ตอนนี้ก็รู้ตัวก็คือรู้ตัวใช่ไหมครับ
ก็ให้รับรู้ทุกอย่างครับตามความเป็นจริง ไม่ผลักไส แล้วก็ไม่ต้องเชิญอะไรเข้ามา ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ ก็แค่ปล่อยให้ทุกอย่างอ่ะเป็นไปตามธรรมชาติมีความคิดขึ้นมาก็รับรู้มันตามความเป็นจริงแต่ไม่เชื้อเชิญมันมา ไม่เก็บเอาไว้แล้วก็ไม่ผลักไส เป็นธรรมชาติอะครับลูก ถ้าอย่างนั้นรู้ตัว แบบที่ไม่รู้ความคิดอย่างนี้ถูกไหม
คือถ้ารู้ตัวแต่ว่าไม่รู้ความคิดมัน คือถ้ารู้ความคิดรู้ได้แต่ว่าห้ามรับเชิญมันแล้วห้ามเอาเข้ามาแล้วก็ห้ามผลักมันออกไปคือรู้แล้วก็ผ่านไปใช่ไหม
ก็รับรู้แบบที่มันเป็นไม่ต้องทำอะไรกับมัน
ครับ ตามที่เราต้องทำถ้าแบบว่าเราว่างทำก็ให้ทำเลยใช่ไหมครับ
จริงๆอะครับถ้ารับรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริงอะครับมันไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิด้วยซ้ำ ในทุกปัจจุบันขณะอะมันสามารถรับรู้ตามความเป็นจริงได้ทุกปัจจุบันขณะเลย ไม่จำเป็นว่าเดี๋ยวเรานั่งสมาธิถึงจะไปรับรู้ตามความเป็นจริงได้ในขณะนี้ลูกลูกก็รับรู้ตามความเป็นจริงได้ถูกไหม เพราะไม่ว่าจะเป็นตัวมังกี้ไมล์ที่พยายามจะ control ตัวมังกี้ไมล์ที่รับรู้ตามความเป็นจริงเนี่ยทุกอย่างมันก็เป็นแค่มังกี้ไมล์ แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้นั่งสมาธินะลูกสามารถนั่งสมาธิลูกจะนั่งเป็นชั่วโมงก็ได้ลูกก็นั่งไปเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ลูกต้องรู้ว่าไม่ใช่การนั่งเพื่อจะให้ไปทำอะไรให้เป็นอะไร แต่รับรู้ทุกอย่างแค่รับรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริงอะครับ
ครับคือไม่ได้นั่งแบบว่า นั่งไปเอานู่นเอานี่ใช่ไหมครับคือ
ครับ
นั่งก็ แค่พิจารณาความตายเสร็จแล้วก็ออกมาก็แค่นั้น
ปฏิบัติมาถึงตรงนี้ครับเพิ่งจะมาเข้าใจ ว่าทุกอย่างอ่ะเป็นแค่สังขาร รับรู้แล้วทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติเองเงี้ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรให้เป็นอะไรตราบใดที่ยังมีสติรู้ตัวว่าไม่ได้ทำอะไรไปเพื่ออะไร ตรงนี้เข้าใจไหมครับ
ครับ
ค่ะแม่อ้อมขอถามหน่อยในขณะที่เราอยากจะทำอะไรเพื่ออะไรสมมุติเรานั่งสมาธิแล้วเราอยากให้จิตเป็นสมาธิอ่ะ ไอ้คำพูดที่อยากให้จิตเป็นสมาธิอ่ะหรือไอ้จิตที่ไปกดให้มันเป็นสมาธิตัวนั้นมันเป็นอะไรลูก
อืมอืมอืมมันเป็นสังขารค่ะ
แล้วควรจะต้องทำยังไงครับ
ก็เห็นมัน พอเห็นมันเสร็จแล้วก็ปล่อยมันไป
แล้วเข้าไปเป็นทำต่อไหม
เห็นว่ามันเป็นความคิด
มันก็เป็นแค่มังกี้ไมล์ตัวหนึ่งเหมือนกันถูกไหม
ครับ ครับ